กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Monster Hunter World อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว อี พี นี้เราก็จะมาทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทานอาหารกันก่อนนะครับ อาหารแมวดูซิว่า มีอาหารอะไรบ้าง ซึ่งผมจะเลือกอาหารที่ว่าเออเน้นเลือดกับเน้น stamina ไว้ก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าค่าอื่นผมยังไม่รู้ว่าเออมันมันดียังไงอะไรยังไง แต่ผมเน้นเลือดไปก่อนนะครับ ยิ่งเลือดเยอะเราก็ยิ่งมีโอกาสตายน้อยลง โอเคครับผมเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะไปรับภารกิจกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับอ่าตอนเราทำ quest ปราบ rathalos นะท่านผู้ชม มันมีเสียงอื่นแทรกเข้ามานะครับ ผมเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปโดยการรับ quest rathalos นะครับไอเป็น quest ย้อนหลังนะครับ อ่าเพื่อที่ว่าเออเราจะเอา gameplay มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเริ่มอัดคลิปตรงนี้ไปให้ผู้ชมดูแล้วค่อยมาตัดต่อเอานะครับท่านผู้ชม ผมอาจจะตัดต่อโดยการนำเอา cutscene เจ้าลาไล rathalos มาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่อาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงพูดนะท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมของเตรียมอะไรให้พร้อมเลย เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ซึ่งอ่าผมก่อนหน้านี้ผมรู้รังของเจ้า rathalos อยู่แล้วนะท่านผู้ชมว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งผมจะมุ่งหน้าไปที่รังของมันเลยนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับท่านผู้ชม แต่มันก็มีโอกาสที่ว่าจะเจอหรือไม่เจอทั้งสองอย่างนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ผมเบื่ออย่างเดียว map map นี้อะตรงที่มันปีนเยอะนี่แหละท่านผู้ชมมันเราต้องปีนปีนไปเรื่อยๆอะแล้วก็ปีนหลายหลายรอบมากกว่าจะถึงรังของมันอะ ระหว่างทางผมก็เก็บของที่จำเป็นเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมเราจะเก็บตุนไว้ตุนไว้ อนาคตเราต้องสู้กับ Elder Dragon มันต้องมีของเยอะๆท่านผู้ชม ยิ่งไอ้พวกยาเลือดนี่โอ้โหยิ่งต้องมีมากเลยถ้าเราหลบไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นมากครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวไอ้ใน โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยไม่แน่ผมอาจจะทำแบบว่าคลิปคลิปพิเศษนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นคลิปพวก quest รอง quest อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เพื่อที่จะ ทำให้ท่านผู้ชมดูแยกไปเป็น อี พี นะครับว่าเออ quest รองมันมี quest อะไรบ้างมันมันทำอะไรบ้าง แล้วก็มันได้อะไรบ้างเหมือนบาง quest มันได้ผ้าคลุมได้อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมปลดล็อกอาหารแมวอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งผมอาจจะทำเป็น อี พี พิเศษเป็น อี พี แยกนะครับ แต่ก็ยังรวมอยู่ในโหมดซีรีส์เนื้อเรื่องนะท่านผู้ชม แต่มันจะแยกจาก อี พี quest หลักไปเลย โอเคครับ เดี๋ยววิ่งไปยาวๆครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอยู่ quest หนึ่งท่านผู้ชมที่เป็น quest ค่อนข้างจะสนุกเลยก็คือเป็น quest รองที่มันให้เราไปสู้เจ้ากับ ไอ้สู้กับเจ้าไอ้ rathalos แล้วก็ราเทียนเลยใน quest เดียวกันท่านผู้ชม ซึ่งผมบอกเลยว่านัวแน่นอนเลยคลิปนั้นเดี๋ยวผมค่อยทำเป็น อี พี อี พี พิเศษให้ดูสนุกครับ นี่ท่านผู้ชมดูดิมันก็วิ่งนานเอาเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมกว่าจะวิ่งถึงรังของมันนะท่านผู้ชม ซึ่งในตัว quest หลักเราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้เหมือนกันท่านผู้ชมวิ่งมาที่รังของมัน แล้วก็มันจะตัดเข้า cutscene ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะตัดเข้า cutscene เหมือนกับไอตอนเนื้อเรื่องหลักเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้เดี๋ยวผมจะตัดเข้า cutscene ให้เลยครับ แต่ว่าจะเจอหรือไม่เจอมันไหมนั้นไอ้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีโอกาสทั้งเจอและไม่เจอนะเพราะ monster พวกนี้มันก็ไปเรื่อยครับไปไปเคลื่อนไหวอยู่ตลอด แต่มันก็มาน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งท่านผู้ชมคือตรง cutscene นี่มันจะเป็นช่วงกลางวันนะครับ ส่วนตรงที่เราเล่นนะมันจะเป็นช่วงกลางคืนซึ่งผมค่อนข้างจะเสียดายมากเลยท่านผู้ชม ก็ ไม่เป็นไรครับก็ขอขออภัยไว้ก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าผมลองดูแล้วคือ มันมีเสียงอย่างอื่นแทรกเข้ามา ดังมากเลยดังกว่าตัวเสียงเกมมากเลยท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ เดี๋ยว อี พี หน้าผมก็จะพยายามพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม ซึ่งนี่คือเป็น cutscene ที่เปิดตัวเจ้า rathalos นะครับใน quest หลักนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง monster นะครับที่อยู่ในทุกภาคของเกม Monster Hunter เลยท่านผู้ชม ถือว่าเป็นมาสคอตของตัวเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นตัวละครที่ว่า อืมเป็น monster ที่ว่าโคตรเท่ท่านผู้ชม แถมสู้สนุกด้วยครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป บวกกับชุดเกราะหรือดาบของมันเนี่ยอย่างสวยผมบอกเลยคือเท่มากเลยครับสำหรับสายที่ชอบสะสะสมดาบสะสมชุดเกราะเนี่ยผม ไอ้ rathalos นี้ก็เป็นก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ว่าเราควรมีชุดเกราะกับอาวุธของมันไว้ แต่แต่ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมก็ พอพอประมาณนะท่านผู้ชม เอ่อตัดมาที่ฉากต่อสู้ของเรานะครับท่านผู้ชม <laughs> สรุปแล้วมันไม่อยู่นะครับอ๋อแต่ดูเหมือนมันจะอยู่ไม่ไกลครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารีบไปล่ามเลยดีกว่าครับ เห็นไหมท่านท่านผู้ชมได้ยินเสียงกระพือปีกไหมอ่าเห็นไหมนี่มาแล้วมาพอดีเลยท่านผู้ชม มันกลับรังพอดีเลย โอเค เตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้ ของก็ต้องเก็บแถมมอนก็ต้องตี ซึ่งเดี๋ยวคลิปของเจ้าเดียโบลก็เหมือนกันท่านผู้ชมมันมันมีเสียงแทรกเข้ามาผมไม่รู้ว่าผมไปตั้งค่าอะไรตรงไหนผิดหรือเปล่า แต่ว่าอยู่ๆมันก็แทรกขึ้นมาเฉยเลยทั้งๆที่ว่าเออผมไม่ได้ไปปรับการตั้งค่าอะไรเลยนะท่านผู้ชม สู้กับเจ้า rathalos เนี่ยแฟตเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยท่านผู้ชม เพราะมันจะทำให้ไอ้ rathalos ร่วงลงมานะครับถ้ามันบินอยู่ แต่เราต้องยิงให้ตรงหน้ามันนะ อืม ซึ่งถ้าเรามีแฟตเนี่ยมันทำให้เราเล่นง่ายเลยครับ เพราะเจ้า rathalos นี่มันมันจะบินบ่อยมากเลย เออมันจะบินบ่อยกว่าเจ้าลาเทียนนะ ลาเทียนยังบินไม่เยอะเท่าเจ้าเจ้า rathalos เลย แต่ว่ามันก็ยิงได้ไม่เยอะครับ มันได้สักสามอันมันก็เริ่มมีภูมิต้านทานแล้ว พอมีภูมิต้านทานปุ๊บคือมันจะยิงไม่ร่วงเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยท่านผู้ชมโดนตัดขาเปรี้ยแล้วจังหวะนี้หาจังหวะตัดหางท่านผู้ชม ตัดหางให้ได้ก่อนดูที่จะได้ไหม จงออกมาซะเออเรียบร้อยครับท่านผู้ชมหางขาดแล้วตอนนี้โอเคสบายใจแล้วได้ตัดหางแล้วไม่ต้องกลัวท่าเวียงแล้ว ต่อไปตัดหางได้แล้วต่อไปผมก็จะตีคอมันกับช่วงตัวช่วงปีกนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้มัน บินน้อยลงครับจะได้เก็บมันง่ายๆหน่อยอ่าล่วงไป เนี่ยครับช่วงคอช่วงปีกเนี่ยผมจะเน้นเลยหลังจากนี้แต่ชิ้นส่วนแรกที่ผมเน้นเลยก็คือหางนะท่านผู้ชมเพราะ monster พวกนี้มันจะมีท่าฟาดหางฟาดอะไรซึ่งมันเป็นท่าที่วงกว้างมากเลย แต่ว่าพอเราตัดปลายหางมันได้เนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไปท่านผู้ชมดูเหมือนหางมันจะขาดไปนิดเดียวนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะคือมันแตกต่างกันเยอะเลยนะท่านผู้ชมระหว่างมีหางหรือไม่มีหาง ยกตัวอย่างเจ้าลาเทียนอ่ะเอ่อพิษมันจะอยู่ตรงปลายหางนะท่านผู้ชมซึ่งถ้าเราตัดหางมันได้มันก็จะฟาดหางได้นั่นแหละแต่เราจะไม่ติดพิษแล้ว ซึ่งเราก็ต้องดูให้ดีครับว่า monster ตัวไหนมันมีจุดแข็งตรงไหนเราก็ต้อง กำจัดจุดแข็งของมันตรงนั้นไปก่อนนะท่านผู้ชม หายมัวแต่ชาร์จอยู่ไม่ไม่ได้กระแทกลืมหลบเลยท่านผู้ชมโดนโดนท่าบนไฟไปเต็มๆเลย โหลาเทียนมาแล้วเมียมันมาแล้วท่านผู้ชม เจ้าลาเทียน สองผัวเมียคู่โหดเลย ราชินีและราชาอยู่พร้อมกันแล้วท่านผู้ชมอันตรายจังหวะนี้เราต้องดูจังหวะการเข้ากันออกให้ดีนะ เออโคตรอันตรายเลยเดี๋ยวผมจะยิงไอ้ค้อนไอ้ตัวดักพอตไปก่อนนะท่านผู้ชมซึ่งมันเป็นค้อนก้อนเอาง่ายๆคืออุจจาระอ่ะท่านผู้ชมอ่าเป็นขี้อ่ะอ่า คือมันจะทำให้มอนตอนนั้นออกไปจากแมปนี้ทันทีเลยท่านผู้ชมถ้าเรายิงอ่ะ ซึ่งผมต้องการให้เจ้าลาลาเทียนออกไปผมก็ยิงลาเทียนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้า rathalos จะไปแล้ว ในเมื่อ rathalos ไปแล้วผมก็ตาม rathalos ไปดีกว่าท่านผู้ชม ผมจะไม่เสียเวลากับลาเทียนก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาสู้แบบแพ็คคู่ให้ดูตอนที่ว่าเรารับภารกิจอ่าฆ่าลาเทียนและ rathalos พร้อมกันนะท่านผู้ชม โอ้แต่ว่าจังหวะนี้ดูเหมือนมันจะตามเรานะท่านผู้ชมไม่รู้ติดใจอะไร โอ้ผมกลัวท่าเหวี่ยงมากเลย เรียบร้อย โอเคไปกับสายน้ำตกแล้วท่านผู้ชม โอเคไปแล้วเราตัดหางเลย เดี๋ยวเราไปลุยเจ้า rathalos กันต่อ ซึ่งภาคนี้มันดีอย่างหนึ่งท่านผู้ชมคือเราไม่ต้องคราฟไออุปกรณ์ที่ว่าใช้ระบุตำแหน่งอ่ะมันจะถ้าภาคก่อนๆอ่ะมันจะมีตัวผมจะเรียกว่าตัว อ่า จี พี เอส ท่านผู้ชมคืออันดับแรกเมื่อเราเจอมอนอ่ะเราก็ต้องใช้ตัว จี พี เอส นั้นปาใส่มอนก่อนเพื่อเป็นการ mark มันไว้เวลามันไป map ไหนเราก็จะ หามันเจอเราจะตามรอยไปได้ครับแต่ถ้าเราไม่ mark ไว้ปุ๊บพอมันไปปั๊บอ่ะ บางทีมันไปหลาย map ไหมมันมันไปทะลุหลายหลายห้องอ่ะอืมแล้วก็หามันไม่เจอแล้วแล้วกว่าจะหาเจอบางทีเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีอ่ะ แต่ภาคนี้คือเราเราเราแค่กด mark มันไว้คือว่าเราไม่ต้องปาเจ้าตัว G- ตัว จี พี เอส อ่ะเราก็ตามมันได้แล้วท่านผู้ชม ซึ่งถือว่า มันช่วยลดลดความเสียเวลาให้เราได้เยอะเลย โอเคเจอแล้วเดี๋ยวเราเปิดเปิดเลิกกันต่อเลยท่านผู้ชม โถ่เฮ้ยเราเพิ่งจะมาถึงมันไปซะอีกแล้ว อืมวิ่งกันเหนื่อย เดี๋ยวไม่แน่หลังจบไอ้ Monster Hunter World นี่หลังจบซีรีส์นี้ผมอาจจะไปทำไอ้อีกภาคหนึ่งที่ว่ามันออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วมันจะออกมานานแล้วเหมือนกันแต่ผมยังไม่เคยเล่นเลย ซึ่งมีชื่อว่า Monster Hunter Rise นะท่านผู้ชม ซึ่งในภาคนั้นมันก็จะมี ฟังก์ชันใหม่ๆหลายอย่างมานะท่านท่านผู้ชม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบการขี่สัตว์ ขี่หมาป่าอย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้เราเดินทางระหว่างแมปได้ไวยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม ซึ่งผมอยากเล่นมากเลย แต่ตอนนี้ผมยังทำซีรีส์นี้ไม่จบไง แล้วถ้าผมซื้อมาก่อนอ่ะ ผมจะไม่มีสมาธิในการทำทำซีรีส์นี้เลย ผมอยากไปเล่นภาคใหม่มากกว่าท่านผู้ชม ผมก็เลยยังไม่ซื้อก่อน เดี๋ยวรอทำซีรีส์ภาคนี้จบก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จัดทีเดียวเลยท่านผู้ชม ล่วง นี่แหละ อย่ามาเอิดกับพี่ไอ้น้อง โดนกันไป เน้นๆต้นคอ เน้นๆ ขออีกดอก ขออีกดอก เบิ้ลเบิ้ลสักดอก อีกดอก ปีกหนึ่ง โดน โดน เทไปดิ เรียบร้อย ปีกเป็นรูไปครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เออ ล่วงครับ นี่ ขออีกสักสองดอกเน้นๆ มา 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 มากลิ้งไปอีกที อีกที เน้นเน้น เน้นเน้นครับ เน้นเน้น โอ้โห เซไป เนี่ยมันสะใจตรงนี้ท่านผู้ชมเล่นดาบใหญ่อะ เราสามารถแบบว่าตีแบบว่าตัวเซเงี้ยมันโคตรสะใจเลยผมบอกไว้ท่านผู้ชม ซึ่งผมว่าค่อนข้างจะสะใจกว่าอาวุธอื่นๆเยอะเลยท่านผู้ชม ตีตัวเซอ่ะ โอ้ยมันตามแล้วมันตามแล้ว จะมาแยมไหมน้องอย่ามาแยมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนแฟลชอีกเดี๋ยวมึงโดนแฟลชคอยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยวิ่งติด โดนโดนโดน อุ้ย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 บนไฟบนไฟ มันพ่นไฟแล้วท่านผู้ชม อืม ล่วงล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงล่วงมาดิล่วงมาดิอุ้ย สิบหายแล้วโดนแล้วอุ้ย ดีไม่โดนตะปบซ้ำนะท่านผู้ชม อย่าโดนตะปบซ้ำมันหยาบเลยเมื่อกี้อ่ะ แถมเลือดสั้นจุดจูเลยของเรา โอ้เริ่มบินสูงแล้วท่านผู้ชม ผมขี้เกียจใช้แฟลชก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช้ดีไหม โอ้ยเกือบถูกไฟอีกแล้ว รอจังหวะครับรอจังหวะ จังหวะดีๆมันล่วงแน่ครับโอ้ยโดนห่างแล้ว โอ้ย โดนอีกแล้วโอ้โหแมวจ๋าแมวแมวแมวไทเกอร์ช่วยพ่อด้วยลูกโอ้โหไทเกอร์เราติดมืออยู่ท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วโอ้โหมันตะปบไทเกอร์อยู่ไทเกอร์ลอยอยู่นะแมวของเราถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะท่านผู้ชมมันช่วยที่ทั้งยิวเราทั้งล่อมอนให้เราอะไรอย่างเงี้ยเออถือว่ามันช่วยเราได้เยอะเลยภาคภาคเนี้ยแต่ภาคก่อนๆอ่ะแทบไม่มีประโยชน์เลยแมวอ่ะ เซ ขอเซสักโลบเซสักโลบ เซดิ เซดิเซดิเออเออเซดิ ขอหน้าเต็มเต็มขอหน้าเต็มเต็ม ทันไหมทันไหม โอ้ยมันจะเวียงหาง อีดีไม่โดนเรา โอ้ยโดน โดนเตะ แมวมาแล้วโอเค เราต้องสังเกตพฤติกรรมมันให้ดีนะท่านผู้ชมซึ่งซึ่งแต่ละท่าโอ้ยล้มแล้วเรียบร้อย ซึ่งแต่ละท่าของมันอ่ะมันจะมี reaction ของมันก่อนนะท่านผู้ชมกว่ากว่ากว่าที่มันจะออกแต่ละท่าถ้าเราจำพวก reaction มันได้อ่ะ คือเราจะเล่นได้ง่ายมากเลยท่านผู้ชมมันจะเล่นสนุกด้วย ซึ่งบนหลังๆอ่ะค่อนข้างเร็วเราก็ต้องแม่นยำเรื่อง reaction พอสมควร เออเออนี่อีไม่โดนนะท่านผู้ชมเสียดาย โดนดอกนั้นนะเจ็บๆแน่นอนอีกทีอีกทีอุ้ยโอ้โหช้าไปนิดนึงท่านผู้ชม เริ่มใจร้อนแล้วผมเริ่มใจร้อนแล้วเริ่มอยากเล่นมันเอ้าโดนแมวเราตีร่วงเลยท่านผู้ชมเออ ขอขอหัวนะขอหัวมัน โอ้โหโดนโดนกระแทกสวนไป เนี่ยดาบใหญ่มันสามารถกระแทกสวนเสียงคำรามได้นะท่านผู้ชมถ้าเรากระแทกสวนได้อะมันจะไม่ติดค่าสถานะไอ้ตรงที่ว่าเออมันปิดหูอ่ะอ่าเราสามารถตีต่อได้เลยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราซ่อมอาวุธซ่อมอะไรรับมีดอะไรเสร็จเดี๋ยวรีบตามไปกำจัดมันต่อท่านผู้ชม โอเคตามมันไปครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่ามันจะอยู่ไม่ไกลจากหลังเท่าไหร่นะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆอ่ะวิ่งไปสักบล็อกหนึ่งก็น่าจะถึงแล้ว เนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละท่านผู้ชมข้างล่างนี่แหละ นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะดีอย่างมันมีแฟลชฟรีให้เราใช้ด้วยท่านผู้ชม ซึ่งถ้ามันนั้นมันบินแล้วหันหน้าพอดีเราสามารถใช้แฟลชไอ้กลมๆบนท้องฟ้านั้นได้เลยท่านผู้ชม นี่ยิงล่อยิงล่อ ดูที่โดนไหม ล่วงท่านผู้ชมเห็นไหมนี่แหละแฟลชฟรีแฟลชธรรมชาติ ขอเน้นๆก่อนสักสองดอก ถึงไหมวะไม่น่าถึงแล้วโอ้ยถึงอยู่ถึงอยู่เอ้ยดอกสองไม่ถึงโอ้โห เสียดายมากท่านผู้ชมเพราะดอกสองอ่ะมันจะแรงกว่าดอกแรกนะท่านผู้ชม แรงกว่าเยอะเลยนี่เซไปครับตัวเซตัวเซ มันเจ็บหนักแล้วท่านผู้ชมมันเจ็บหนักแล้ว จังหวะนี้สาวได้สาวแต่ระวังโดนแว้งกัดด้วยท่านผู้ชมจังหวะนี้ แต่ผมไม่ไหวแล้วผมโลภ ตอนนี้เลือดกำลังสูบฉีดท่านผู้ชมใจร้อนแล้วอยากตีไม่ได้ตาย อี อีเซไปเซไปขออีกขออีกสักทีสักทีก่อน อี โอ้ยไม่ทันแล้วท่านผู้ชมไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราเตรียมของแล้วไปกันเลย regen เลือด regen mana เรียบร้อยครับท่านผู้ชม mana นี่สำคัญนะครับท่านผู้ชมอย่าให้โหลดสั้นเป็นเป็นนานเด็ดขาดเลยเพราะถ้าโหลดสั้นลงปุ๊บอะค่า stamina เราน้อยอะ คือเราจะเหนื่อยเร็วมากเลยท่านผู้ชมอัตราการกลิ้งหลบอะไรเราก็จะน้อยลง ซึ่งมีความสำคัญพอๆกับเลือดเลยนะเผลอๆมากกว่าเลือดอีกท่านผู้ชมเลือดสั้นอย่างพอว่าแต่ว่า mana ไอ stamina สั้นเนี่ยโอ้โหสู้ยากมากครับ ยิ่งจังหวะเราวิ่งหนีวิ่งอะไรมันโคตรกิน stamina เลยท่านผู้ชม โอเคมันมาแอบหลับอยู่ท่านผู้ชม รอจังหวะเปิดครับ ขอชาร์จเน้นๆโอ้โหไอชิบหายเมียมันมาพอดีเลยลาเทียน โอ้โหสองตัวอีกแล้วท่านผู้ชม ขัด skill กูซะงั้น ไอ้สองตัวผัวเมียจอมป่วนเนี่ยเดี๋ยวกูจะมาล่ามึงพร้อมกันคอยดูนะ โคตรน่ามันไส้ อยากตัดหางมันด้วยนะเจ้าลาเทียนเนี่ย โอเค มันเป็นมอนมอนไม่กี่ตัวท่านผู้ชมที่ว่ามันไม่สู้กันเองอ่ะเออถ้าเป็นมอนตัวอื่นอ่ะมันจะสู้กันเองนะท่านผู้ชมแต่เจ้าลาเทียนกับ rathalos นี่มันแทบจะไม่สู้กันเองเลยครับ เพราะมันเป็นผัวเมียเหมือนเหมือนที่ผมว่าคือตามเนื้อเรื่องอ่ะมันก็เป็นผัวเมียนะท่านผู้ชมลาเทียนอาจจะเป็นตัวเมีย ส่วนส่วนไอ้เจ้า rathalos อ่ะจะเป็นตัวผู้มันจึงได้ว่าราชินีและราชาแห่งท้องฟ้าไงท่านผู้ชม ดูเหมือนลาเทียนยังอยู่ไหมไปละลาเทียนจะไปแล้วท่านผู้ชม โอเค เราเรียบจัดการเจ้า rathalos ก่อนที่มันจะกลับมาอีกครั้งคือเราจะ มึนหัวมันมากเลยนะผมบอกเลย อุ้ย หิวลูกหิวชิบหายแม่งเอ้ยหิวไม่ทันโดนตะปบซะก่อนเลยท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเสียดายเมื่อกี้ ไม่น่าใจร้อนไปท่านผู้ชมเนี่ยผลของการใจร้อนเกินไปอ่ะคือเราโดนสวนขึ้นมานี่จบเลยท่านผู้ชมเพราะพวกนี้มันมันสวนเราแรงมากนะ นิดเดียวตายเดี๋ยวหลังจากขึ้นไฮแรงอ่ะมันจะโหดกว่านี้โดนทีนึงครึ่งหลอดอ่ะท่านผู้ชมเราต้องใจเย็นกว่านี้อ่ะ โอเคไปเตรียมพร้อมเพิ่ม stamina เรียบร้อย ลุยกันต่อท่านผู้ชม อยากให้เขา เอาภาคนั้นมาทำใหม่ที่ว่าไอ้ระบบว่ายน้ำอ่ะท่านผู้ชมผมชอบมากเลยภาคนั้นแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับเพราะว่าถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะมันมันอยู่เป็นเป็นเวอร์ชั่นของเครื่องไอ้ Nintendo Nintendo อะไรสักอย่างเนี่ยที่ว่าเป็นเครื่องของมันนะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะมีระบบ ว่ายน้ำเข้ามานะท่านผู้ชมเราสามารถว่ายน้ำไปสู้กับ monster ใต้น้ำได้นะท่านผู้ชมซึ่งเป็นภาคที่ผมอยากเล่นมากๆเลยท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่มีเครื่องไงก็เลยไม่มีโอกาสได้เล่น ซึ่งถ้าเป็นไปได้อะภาคใหม่ๆอ่ะผมอยากให้เขาเอาระบบนั้นกลับมาท่านผู้ชมเอามารวมกันเลย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่ะมีทั้งสู้บนบกทั้งสู้ในน้ำแล้วก็ monster มันก็จะหลากหลายขึ้นท่านผู้ชม ซึ่งภาคนั้นมันก็มีมังกรในน้ำด้วยท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอืม เสียดายมากเลย แต่อนาคตก็อาจจะมีให้เล่นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว รู้สึกว่า ภาค สองพันยี่สิบห้า มีลุ้นอยู่ท่านผู้ชมเพราะมัน มันมี ไอ้โลโก้อะเป็นรูปงูซึ่งมันคล้ายๆคล้ายๆกับมอนมอนที่ว่าอยู่อยู่อยู่ในภาคนู้นเลยท่านผู้ชมภาคภาคภาคใต้น้ำอะภาค Nintendo อะ เออ อาจจะเอาภาคนั้นกลับมาก็ได้ท่านผู้ชม ซึ่งถ้าระบบนั้นมานะผมบอกเลยว่าผม pre-order ตั้งไว้เลยท่านผู้ชมเพราะผมอยากเล่นมานานมากแล้ว เตรียมตัวบวกท่านผู้ชมลงมาลงมา ลงมาดิ ลงมาดิเออลงมาดิ อ่า เอาไอสัตว์คำรามลงไปไหนวะนั่น ไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งตามไปอีกแล้ว ไอสัตว์ จะคำรามหาพระแสงอะไรคำรามแล้วหนี เนี่ยมังกรหรือว่าหมาวะเออ เห่าแต่ไม่กัด <laughs> เออไม่ไม่ไม่รู้ไวเวิร์นหรือว่าหมา คำรามเสร็จแล้วหนีโอ้โหหางจุกตูดเลย เฮ้ยจุกไม่ได้ดิหางมันขาดแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวรีบรีบรีบตามไปก่อน รอพี่แป๊บไอ้น้อง พี่กำลังจะไปเอาชีวิตเองแล้ว นี่โคตรเท่ชาร์จชาร์จกลางอากาศ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตถ้าเราชาร์จกลางอากาศมันจะทำให้เราอยู่กลางอากาศได้นานยิ่งขึ้นนะซึ่งไม่รู้ผมคิดไปเองไหมแต่ผมรู้สึกว่าเออมัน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 ชะลอการตกอ่ะเออ บางทีเราเราสามารถชาร์จรอจังหวะมอนวิ่งกลับมาสมมุติเราไม่อยู่ใน ในระยะที่ว่าเราจะฟันเกาะหลังมันได้อะเออเราอาจจะชาร์จรอไว้เพื่อให้มันวิ่งกลับมาพอมันวิ่งกลับมาปุ๊บเราจะเกาะหลังมันติดอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ซึ่งผมเคยทำติดหลายรอบเลยนะอืม เฮ้ยเสียงกำรามอะไรวะ โอ้โหเสียงอะไรโคตรน่ากลัวเลยเฮีย แม่งเสียงคำรามโคตรก้องเลยตรงนี้ เฮ้ยอย่าจะมีมอนอะไรโผล่เข้ามาอีกนะเว้ย กูตกใจ จะบ้าอยู่แล้วออกมาทีหลายตัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเก็บก่อน เข็มอยู่ไม่ไกลท่านผู้ชมใกล้จะถึงแล้ว นี่ ช่องตัวเฮียครับตรงนี้ผมเรียกช่องตัวเฮียเพราะมันเป็นช่องแคบที่ว่าพวก พวกไอ้เกจกัสอะไรมันใช้เดินผ่านพวกไอ้ แองเจนัสมันจะเดินผ่านรูนี้บ่อย อืมผมก็เลยเรียกช่องตัวเฮียนะครับช่องแย้ ไหนมันอยู่ไหนวะท่านผู้ชมทำไมผมไม่เห็นมัน อ๋อต้องขึ้นไปอีกท่านผู้ชมเรายังขึ้นไม่สุด ใจร้อนไงอยากรีบฆ่ามันตอนนี้มันน่าจะหลับอยู่ท่านผู้ชมถ้าอยู่นิ่งอย่างนี้น่าจะหลับอยู่มันกำลังเพิ่มเพิ่มฟื้นฟูเลือดไอตัวเองฟื้นฟู stamina อยู่ท่านผู้ชม ซึ่งเราจะไม่เวลาพักนานครับเราจะรีบตามไป ไหนวะ เออ หิ่งห้อยนี่ก็ช้าอยู่ได้คนเขารีบๆอยู่กว่าจะมาไอสัตว์ ไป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  เตรียมตัวปิดฉากครับท่านผู้ชมรอบนี้ตายแน่นอน ผมรับประกันเลยอ้าวเมียเมียเฝ้าท่านผู้ชมมันหลับเมียเฝ้าเลยไอสัตว์เอ้ยอื้อ แสกหน้าไปก่อนทั้งผัวทั้งเมียไอสัตว์ อืม เขามีแต่หมาหมู่ไอ้นี่ไวเวิร์นหมู่ครับท่านผู้ชม แถมชอบเห่าด้วยแต่ไม่กัด เออไอไวเวิร์นหมู่ไปซะ ระวังร่วงนะน้องวิ่ง บินบ่อยๆระวังร่วงนะ เจ็บหนักแล้วท่านผู้ชมเจ็บหนักแล้วมันเริ่มบินไม่ค่อยไหวเลยไหม อีกระแทกโอ้โหไอ้เหี้ยตายด้วยท่ากระแทกไอ้สัตว์ ท่ากระแทก damage น้อยนะผมบอกเลยท่านผู้ชม แต่มันแค่ช่วยทำให้มอนชะงักได้โอ้โหโดนกระแทกตาย เสียหมดเลยราชาแห่งท้องฟ้ากู กระแทกทีเดียวร่วงครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมเหมือนผมจะหลุด spoil ไปแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะเป็นการสู้กับเจ้าเดียโบรนะครับท่านผู้ชมเจ้าเดียโบรซึ่งเป็นอีกมอนที่ว่าค่อนข้างจะปวดหัวเมื่ออยู่ใน high rank นะท่านผู้ชม เพราะมันจะมีไอตัวแบล็กเดียโบเข้ามามันจะโหดมากเลยท่านผู้ชม ซึ่งเราต้องใช้ค่าไอ้ท่ากระแทกบ่อยๆอ่ะเราต้องแม่นแม่นจังหวะกระแทกอ่ะถึงจะช่วยได้ ถ้าไม่แม่นนี่คือว่ามีสิทธิ์ร้องอ่ะทีเดียวตายท่านผู้ชมผมบอกเลย ก็เดี๋ยว อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมหากมีอะไรเสนอเนี่ยก็สามารถกด Comment กันมาได้ท่านผู้ชม ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ